Blackpink เตรียมปล่อย MV เพลงใหม่ Ready For Love สัปดาห์นี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ Blackpink และ PUBG Mobile ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงแผนการที่จะปล่อยมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงใหม่ของวง Ready For Love ซึ่งพวกเขาได้ฉายรอบปฐมทัศน์บางส่วนในระหว่างคอนเสิร์ต The Virtual ในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลง Ready For Love จะปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาในเกาหลี หรือเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาในไทยค่ะ ซึ่งแฟนๆก็สามารถตรวจสอบทีเซอร์ใหม่ของ PUBG Mobile สำหรับแทร็กพิเศษได้ใน Twitter PUBG Mobile ค่ะ และงานนี้เหล่า Blink ก็พากันชม PUBG กันอย่างมากมายค่ะ เกี่ยวกับโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมา เพราะว่าทำปก Special Track Ready For Love ออกมาได้สวยมากๆค่ะ ซึ่งในปกเราจะเห็นได้ว่ามีดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของสี่สาว Blackpink และถ้าให้แอดลองเดาเล่นๆ ดอกไม้สีเหลืองน่าจะเป็นตัวแทนของน้อง Lisa ค่ะ ส่วนสีฟ้าครามก็น่าจะเป็นของสาว Rose และสีฟ้าก็น่าจะเป็นดอกไม้ของ Jennie ส่วนสีม่วงก็น่าจะเป็นของพี่ Jisoo ค่ะ เรียกว่าการปรากฏตัวของสี่สาว Blackpink ในรูปอวตารสามมิติใน PUBG Mobile ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับทั่วโลกเป็นอย่างมากกับภาพกราฟิกสวยๆ และเพลงเพราะๆของสี่สาว Blackpink ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ